สวัสดีค่ะ ซัมเมอร์ปีจะพาไปเบิ่งอะไหล่แอร์รถยนต์เด้อจ้า หรือว่าอะไหล่รถยนต์จ้า มาเบิ่งนำกันเด้อจ้า จะพาไปเบิ่ง แต่ละมื้อผลิตขั้นตอนอิหยังแหน่จ้า มาเบิ่งนำกันเด้อจ้า นี่คือเป็นชิ้นส่วนที่เถ้าแก่ไปรับมาจ้า เพิ่นเอามาแล้วก็เอามาผลิตแปรรูปแบบชิ้นส่วนอะไหล่ แต่ฉันก็บ่รู้จ้ะว่าเป็นส่วนใด ก็เอาไปให้น้องเขาเฮ็ดจ้ะ เข้าเครื่อง ออกมาจะเป็นหน้าตาแบบนี้จ้ะ นี่คือช่วงปากมันจ้ะ แต่ก้นมันยังบ่ได้ผลิต เดี๋ยวจะเอาไปใส่เครื่องอีกด้านหนึ่งจ้ะ นี่การผลิตที่ออกมาสมบูรณ์แบบที่ว่าน้องเขาเอาเข้าเครื่องแล้วๆ ทั้งปากและก้นมันจ้ะ ไปเบิ่งขั้นตอนที่จะต้องเข้าเครื่องเด้อจ้ะ นี่คือการเอาก้นมันเข้าจ้ะ ขั้นตอนที่การเข้าเครื่องแล้วๆ ก็เอามาให้ซัมมาปิปาด ซัมมาปิปาดเสร็จแล้ว ทั้งสองข้าง ข้างซ้ายข้างขวา ที่มันเป็นวงกลมก็ต้องเฮ็ดทั้งสองข้างล่ะจ้ะ ถ้าปาดแล้วๆ ทั้งสองฝั่งข้าง ก็สิเอาไปให้น้องเจาะรูจ้ะ เอาไปเจาะรูแล้วก็จั่งค่อยสิได้เอาไปหมุนจ้ะ นี่คือตอนน้องเพิ่นเจาะรูจ้ะ แต่ต้องหมุนมาทางขวามือสุดจ้ะ หมุนไปทางอื่นบ่ได้ มันจะผิดรูปแบบตามที่ออเดอร์เขาเจ้าสั่งจ้ะ เพราะว่าสั่งมาแบบใดก็ต้องเฮ็ดแบบนั้น ผิดบ่ได้เด้อจ้ะ ผิดเป็นทิ้งจ้ะ น้องเพิ่นเจาะแล้วก็เอามาให้ซัมมาปิหมุน ซัมมาปิหมุนแล้วก็เตรียมเอาไปส่งจ้ะ หมุนก็แล้วแต่คนถนัดเด้อจ้ะ สิหมุนไปซ้ายหรือไปขวาก็ได้จ้ะ เพราะว่าแล้วแต่ความถนัดของคนแต่ละคนจ้ะ มาที่นี่ถึงขั้นตอนเรียงจ้ะ เรียงตะกร้าละ 200 แต่ว่าชั้นหนึ่งอะมี 50 ตัว มีอยู่สี่ชั้นจ้ะ งานน่ะส่งคู่มื้อจ้ะ ทุกอย่างก็ต้องฟ้าวจ้ะ บ่ซั้นเถ้าแก่ก็สิว่า เร็วๆ เร็วๆ เฮ็ดเร็วๆ สิเอาไปส่งแล้ว ถึงเวลาแล้ว เพิ่นสิว่าอยู่จั่งซี้ประจำจ้ะ เฮาก็ต้องฟ้าวให้เฮ็ดให้ทุกอย่าง เพราะว่าเฮาเป็นลูกจ้างเพิ่น บางครั้งเฮาก็อยากอารมณ์เสียคือกันล่ะจ้ะ เป็นหยังคือจำเป็นต้องมีแต่ฟ้าวแต่ฟ้าวแต่ละมื้อแต่ละเว็น แต่เฮาก็เป็นลูกจ้างเพิ่นเนาะ อันนั้นก็ขอจบเพียงแค่นี้เด้อจ้ะ เดี๋ยวสิเอางานหลายๆ โตมาให้เบิ่งเด้อจ้ะ งั้นก็ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า ที่ติดตามจ้ะ รอชมคลิปต่อไปเด้อจ้า ฝากติดตาม กดกระดิ่ง กดแชร์ให้นำเด้อจ้า ขอบคุณค่ะ สวัสดีจ้า